อย่างก็มือนั่นเถอะ
โอ้แจ้งนะครับ เราอัน
ไปบ้านไป
เขามา
เอาอยู่ทั้งรถนั่นเดี๋ยวมันแล้ว
เดี๋ยว มันมาเลี้ยงของอยู่ บ้านคือเป็นพ่อเลี้ยงอยู่คน ผู้กล้าพาอุคาสักอะไรอะไรขัดของก็สามารถคุ้มครองบ้านลานเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุข ฝนตกคือปีกุมฟ้าห้องคือปีกวมสิบบ้านซาหาบ้านลือกำไฟซ้ายซาหอดลีผีกำไฟขวาแดนแก้วเป็นเขตก็ลำลือว่าญาปูนี่ละมีฤทธิ์เดชแก่ข้าสามารถคุ้มครองลูกๆหลานๆลูกเพิงลูกเทียนของญาปูบ่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ใต้อยู่เหนือ อยู่แห่งหนตำบลใดกระสร้างลูกหลานยกมือใส่เข่าเท่าใส่หัวระลึกถึงญาปูให้ญาปูคุ้มครองปกปักรักษาก็ได้ทำความมุ่งมั่นปรารถนาเพราะญาปูมีหูแก้วตาทิพย์สามารถหลิงเห็นแลเห็น ลูกๆหลานๆบ่ว่าจะอยู่ไสกระสร้างญาปูสามารถมองเห็นหลิงเห็นมีเหตุมีภัยเกิดขึ้นญาปูก็ปัดปลายภายหนีให้แก่ลูกแก่หลานยามลูกหลานมีปัญหาญาปูก็ช่วยปลดใส่แก่สุข ลูกหลานมีธุรกิจส่วนตัวในครัวเรือนบ่ว่าทำธุรกิจสิ่งใดลูกหลานก็เพิ่งญาปูให้ญาปูคุ้มครองซอยเหลือให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของญาปูเผ่าเจ้าแดงก็คือประเพณี บุญบั้งไฟ ซึ่งเป็นประเพณีที่ขาดบ่ได้เพราะญาปูเผ่าเจ้าแดงได้กำหนดไว้ให้แก่ลูกแก่หลาน บ่เอาหน่อยก็ต้องเอาใหญ่เอาทุกปีถ้าบ่เอาจะมีอันเป็นไปพวกลูกหลาน พวกคณะกรรมการวัดโพกลางผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นพี่น้องชาวเชียงขวัญได้รวมใจกันจัด ขึ้น แต่กำหนดมือก็คือ มือวัน ศุกร์ที่7ก็คือมือนี้เป็นมือเลิกงาน คณะหลวงของญาปู กำลังจะเตรียมออกไป ทำกิจกรรมบวชกล้วยหลวงอันที่มี หนึ่งเดียวในโลกมีเฉพาะอยู่อำเภอเชียงขวัญหม่องเดียว เพราะฉะนั้นเป็นเลยทางกระทรวงวัฒนธรรมโลกนี้มีอยู่อำเภอเชียงขวัญไทย ออกโฮงของญาปูเพื่อไปทำพิธีบวช มื้อนี้ก็ พอตัก ผู้ที่เคยประคองเครื่องบวช
120 ปีได้ล่วงเข้าพวกที่พวกเขาได้สืบทอดยืนดำรงอยู่มั่นประเพณีนี้บ่เปลี่ยนแปลง เป็นเพราะแสงใสจ้าปัญญาไว้ของญาตูเพื่อให้ทุกคน นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านที่ผู้หลวงได้สืบทอด ถอนเอาความชุ่มชื่น สมชื่อสมเสียงอีหลีล่ะ หนึ่งเดียวในโลก ท่าน สจ. ดร. จรัญ ครับ ช่วงก็คงจะใกล้จะเดินทางมาฮอดมาถึงแล้วเนาะ ก็มีพี่น้องสื่อมวลชน เพื่อนำเสนอต่อหน้าสาธารณชนทั่วประเทศ ให้เพิ่นได้ฮู้จักวัดคุณว่าบ้านแมดเป็นบ้านจั่งใด บ้านแมดเกิดมาแบบเพิ่นเข้ามาสร้างมาแปลง เพราะว่า 2360 ปีนั้นเป็น หลังจากนั้นมาตกมาถึงปี พ.ศ. 2446 จึงได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้น เหตุการณ์ในนั้นก็คือฟ้าฝนบ่ตกถูกต้องตามฤดูกาล เพิ่นจึงได้เรียกให้ชาวบ้านมาร่วมประชุม และได้เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2446 121 ปีครับ ที่เริ่มดำเนินการมีควยหลวงอาจารย์นั้นก็ตรงกับท่านมหาอำมาตย์ เพราะว่าองค์หลวงพ่อเจ้าแก้ว เพิ่นมาว่าพระวิราช เพิ่นต้องการให้พวกเฮามีความปกติสุข อยากสร้างชุมชนให้เกิดความอยู่เย็นเป็นสุข จึงได้นำพาให้เป็นการแสดงพลังความสมานสามัคคี มาเป็นขบวนควยหลวงอาจารย์นะครับ เป็นขบวนของเลง บรรเลงมาจากที่ตั้งของเพิ่น เข้าสู่ลานศาล โอ้ คันอยู่ลุ่ม คันเบิ่งอยู่ต่ำบ่เห็นว่าหลาย ยิ่งขึ้นมาสูงแฮงหลายกว่าเก่าคนก็ได้ พี่น้องท่านสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับ ทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะส่วนราชการมาจากทางรู้ค้นคว้าและวิจัยต่างๆ นะครับ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ก็ซึ่งประวัติศาสตร์อีหลีก็มีประวัติศาสตร์นะครับ ตามที่ลูกหลานได้เรียนรู้ แต่นี่ มีความร้อนมีความหิวกระหายลงน้ำแล้วก็มีแห้ง ถ้าเป็นไปได้นี่ก็จะไปจักขวดก็ได้ผู้บอกก็ได้ มาอยากได้มาร่วมอยากได้มาอยู่ อยากจะได้มาเห็นหน้าพี่อยากเห็นหน้าน้อง
นายพิรมพันธชัยครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองเชียงขวัญ ซึ่ง ปีนี้นะครับเป็นอีกปีหนึ่งที่ เป็นปีที่ดีแห่ง ทศวรรษซึ่งของพวกเรานี่ได้จัดกิจกรรม บุญบ้องไฟนะครับ เป็นบุญบ้องไฟที่เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับ ซึ่ง ในครั้งนี้เราก็จัดยิ่งใหญ่เหมือนทุกปีนะครับ ในการจัดบุญบั้งไฟนั้น ทาง ตำบลเชียงขวัญหรือ โรงเรียนเมืองเชียงขวัญนะครับ แล้วก็ร่วมกับหมู่บ้านชุมชนของบ้านแมดนะครับ ได้จัดกิจกรรม บุญบั้งไฟตลอดมา แล้วก็โรงเรียนเมืองเชียงขวัญนะครับ ได้เข้าร่วมทุกๆปี โดยมีการนำนักเรียนนะครับนำขบวนนักเรียน ซึ่งมาร่วมกิจกรรมประเพณีนี้ไม่ได้ขาดนะครับ มาทุกๆปีครับ ตั้งแต่ผมย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนเมืองเชียงขวัญโรงเรียนบ้านแมดเรานี่แต่เดิมชื่อโรงเรียนบ้านแมดนะครับ แต่ทีนี้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นโรงเรียนเมืองเชียงขวัญซึ่งเราได้เข้าร่วมแล้วก็มีศรัทธาในบุญบ้องไฟในหลวงปู่เผ่าเจ้าหงแดงของเรานี่เป็นอันดับที่หนึ่งซึ่ง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองครองใจนะครับ แล้วก็ยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชน ไม่ว่ามาจากที่ไหนนะครับ แห่งหนตำบลใด เราก็สามารถ เข้ามากราบไหว้สักการะบูชาแล้วก็ขอพร ใครมาขอพรจากที่นี่จะได้รับสิ่งดีๆตอบกลับก็คือประสบความสำเร็จประสบความสุข ทวีผลนะครับ ความสุขเพิ่มผลขึ้นนะครับว่าทุกคนมาอยู่ที่นี่จะมีความอบอุ่นความรักและศรัทธาของหลวงปู่เผ่าเจ้าหงแดง
ทางแก้ไขก็คือ ให้สูนี่ จัดงานประเพณีบุญเดือนหกขึ้น มีบั้งไฟสามบั้งขาเขียหนึ่ง สามบั้งนี่เขาเอิ้นขาเขียหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ ตั้งคณะคุ้ยหลวงขึ้น ให้ผู้หนึ่งเป็นคุ้ย ให้ผู้หนึ่งเป็นแม่บรบัดแล้วก็มีกองสองนาของเลี้ยงนี่มีฉาบมีชิงมีปีมีแค้นหอรสพ แล้วก็ มีเจ้าของคุ้ยมีอุปชา มีอุปชามาทำพิธี บวชให้คุ้ยทีนี้บังไฟสามขาเขียหนึ่งสามบังนั่นมีความหมายจังได ให้บังที่หนึ่ง ให้พวกสูขึ้น สู่ฟ้า หาแถน ขอฟ้าขอฝนฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล บังที่สองขึ้นไป ให้เขาในหน้าปลาในน้ำอุดมสมบูรณ์พืชผักธัญญาหารทั้งหลาย ให้มีอย่าให้ขาดให้เขินให้มีเหลือพออยู่พอกินอย่าให้อดให้อยาก บังที่สาม จุดขึ้นไปแล้วขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนี่คุ้มครองปกปักรักษาลูกหลานของย่าปู่นี่ให้ปราศจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้ง
จะเปลี่ยนนะครับ แต้ม สีเพื่อจะได้ตกแต่งให้ เป็นที่หวั่นเกรง ของผู้คน โดยเฉพาะภูตผีปีศาจเพราะว่าผู้เคยเป็นการเป็นสืบเนื่องที่เป็นที่แรกเป็นการ มาจากการเสี่ยงทายคือกัน แต่ส่วนมาก สีเขียวที่ผมเทียนไปนั่นก็คือสีแดง สีขาว และก็สีดำส่วนมากจะ อัญเชิญ องค์หลวงปู่เผ่าเจ้าของแดนเข้าสิงสถิตเข้าไปแล้ว ในเมื่อเอาวัตถุมงคลไปให้ สิ่งที่แลกเปลี่ยนวัตถุมงคลคืออย่าง หญ้าเด้ออย่าลืมหญ้าเห็นมันพวกผู้หญิงสาวต้องน้อย แรงครับ เห็นแต่ดีไงปุ๊บเลย มันเป็นมารยาทของสารเนาะ ที่ประทับร่างของผู้ที่ ทำการบวชนะครับนี่คือเป็น ซึ่งจะปรากฏอยู่บนเขา ซึ่งจะปรากฏอยู่บนเขาของพระเจ้าผู้หลวง อีกสักครู่พ่อแม่พี่น้องจะได้เห็นผู้บริหารบ้านเมือง เป็นผู้บริหารระดับประเทศ ส่งผลให้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเฮา ได้อยู่ดีมีสุขนะจะได้แล้วกับชาวบ้านยังตั้งตารอเด้อ เป็นผู้รับมอบนะเรียนคุณสมศรีด้วยนะซึ่งเป็นคณะกรรมการ แหนแล้ว
เห็นเอาเงินให้ ควายจ่านั่นคืออิหยังพ่อ
เป็นความเชื่อของชาวบ้าน ที่คือ ช่วงนั้น เพิ่นย่าปู่นี่ได้เข้ามาสิงสถิตอยู่ในร่างของเพิ่นหลวงแล้ว
อืม
เขาชาวบ้านนี่ถือว่าเป็นย่าพ่อหลวง
อืม
ก็เลยเอาหญ้าใส่ปากกล้วยแล้วก็ขอไหม ที่อยู่ แถวกล้วยหลวงอ่ะ
อยู่อวัยวะ
ไปบูชาอยู่
อ่า
ไปบูชาเพื่อให้มันสิริมงคลครอบครัวอยู่ชุ่มกินเย็น และจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง
หญ้านี่ก็คือเงิน
เมื่อคือเงิน เพิ่นเอิ้นหญ้าคนโบราณเอิ้นหญ้า
ขึ้นมาทั้ง บนในศาลปูเลยเด้อเจ้ามือเรือนี่ก็มีมือฉากลง จิ๋วน้อย มีเด็กชายนฤบดินทร์หมูประสาน เป็นอาจารย์ ศึกษาต่อยอดเนาะ เอาตัวนี้เพิ่นกำลังจะ
เอาแล้ว เอาแล้ว ท่าน สส. ก็หาเงินแล้ว เอาละ เอา
ของอยู่ในนี้เนาะ โอ้ย เรียนเชิญท่าน โอ้ ขยับตัวยากเลย ที่นี่พลังมวลชนแน่นหนาอีหลี โอ้ สมกับว่าบ่มีน้อยจักเทื่อ ใหญ่ตลอดว่า นี่แหละประเพณีหนึ่งเดียวในโลก มีที่นี้แห่งนี้แห่งเดียวนะครับ เอาท่านไหนที่มามวนมาซื่น
เอาแล้ว งานนี้ท่าน สส. อดบ่ได้แล้ว มักม่วนคือกันแหม <laughs> โอ้ งานนี้ลุ่มยัดหญ้า เอาผู้นี้บัด โอ้ โอ้ ไปดึงอีหยังของควายจานั่น โอ้ย โอ้ย นี่แหละครับ คุณพ่อหนูดี ผู้พาหมู่เฮ็ดเพิ่นบอกว่า เอาของดีจากควายจาไปเป็นสิริมงคล หลังจากให้หญ้าควายจาแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้ ม่วนคักครับ เอาเห็นแวบๆ ข้างหลัง เอา สจ.ตุล ลูกพ่อใหญ่สลาดก็มาครับ โอ้ พ่อทั้งลูก ไทเฮียนเพิ่นมาเบิดเลยครับ ให้การสนับสนุนเต็มที่ครับ มีเขาบนหัวสี่เขานะครับ